เอาแบบไหน
เออนี่เลื่อยแล้วเนี่ย โอ้เพียเบิ่ง
อันจักบาทนี่
นี่เรีย
แต่งามๆเลยเหรอ
นี่ละมุ้ยละเลียดี
เซ็นเซ็นไว้เดี๋ยวเจ๊จ่าย
นะ สองร้อยเจ็ดสิบ
เซ็นไว้โอ้พี่เหลี่ยมนี้ไหม
สองร้อยเจ็ดสิบ
สองร้อยเจ็ดสิบ
เออเลียดีคล่อง
โอ้เจ๊ เนี่ยแบบนี้พอดีเลยเนี่ย
เออเลียขาดเลี้ยวเนาะ
เอาเด้อไผซื้อมีดเพีย
ไม่
โอ้
เดี๋ยวเอาแบบนี้
เต็มรถเลยไปเบิ่งเบิ่ง
อืม
อะ
เรือแบบนี้ก็ดีเนี่ยแบบนี้ก็ดีนี่ เรือสูงๆเดียว
อันนี้มันได้หลายอย่างนี่ล่ะ
เออนั่นมันหวด ต้องเอาต้องเอารุ่นนี้มีดหวดมันยัง
เนี่ยเรือกิ่งใหญ่ๆไหม
เนี่ย
โอ้เดี๋ยวมา
มันยังหวดมันยังหวดไม่ไงได้
ของแท้เลยเด้อนี่
แข็ง เหล็กกับนั่นเขากันด้วยนี่นี่มันเป็นเหล็กแหนบอันนั้นมันเป็นเหล็กสำเร็จ
นี่
เนี่ยมีการ เห็นปะเอาก็มีอ่ะเออ
เอาไหน
ราคาเดียวกันเบิดเลยบ่
ว่า ตัวนี้ นี่มามาหวดหวดน้ำ
อ๋อ
หนาร้อยกว่า นี่หนาอยู่สอง
โอ้ยโอ้ยของแท้เลยตัวนี้
เออ หมูนั่นกับนั่นดีกัน
อันนี้นี่หมูนี่ก่ออะไรน้ำนี่
เออนี่หมูนี่นะก็หวดกิ้งไว้กิ้งไหลเราต้องเอาหุ่นหนาหนาอันนั้นกันต้องหวดหนา
ว้าเดี๋ยวฟันใหม่หลังบ้านนี่
โอ้ยฟันไม้ก็ต้องหมูที่ตัว
เย่
เออก็กับจังสั้น
เอาจังซี่ดีกว่าเนาะ
อ่าท่านก็ได้ แบบนี้ก็ดีคือกันเนี่ยเขาก่อดึงเลยเด้
จังหวะนี่
นี่สองห้าสิบ
เนี่ย
อันนี้สามร้อยห้าสิบ
ตัวนี้พอ
เอาอันเดียวน่ะ
เอาเดียวพอตัว
เอาคือบ่เอาอันแบบเลื่อยนี่ไหม
แจ้งด้วยนี่
นี่ไหม
แจ้งด้วยนี่แข็งแจ้งด้วยนี่
รถเฮ็ดเทื่อเดียวเนาะ
นั่นเนาะ
บ่มีเขาก็มีอยู่
เออเอา
ในสองห้าศูนย์นั่นวะ ร้อยห้าสิบ
อ่า
อันนี้ว่าเอา
รถไถบ่ได้บ่ว่ายังไง
เอาอันนี้น้ำเป็นรถมันอยู่
นั่นน่ะเพิ่นสิรถให้อยู่เอาสองอ่ะ
อันนี้เดียวน้ำสองห้าสิบ อันนี้เอาน้ำสองห้าสิบเพื่อน
นี่เอาอันเดียวกันเด้เอาเดียวกันละไปเอาอันเดียวกัน
เดี๋ยวแต่
ถางป่าหลังลานนี่
เออเน็ตตะปูเข้าไป กันบ่เปลี่ยนดำ